มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนไปกินอาหารอีสานขนาดแท้จากเมืองขอนแก่นได้ข่าวว่าส้มตำร้านนี้นัวคักๆบ่แพ้ร้านใด และยังมีเมนูอาหารอีสานอื่นๆที่รสชาติถึงความเป็นอีสานแท้ๆอย่ารอช้าไปกันโลด
ความแซ่บความนัวสิขึ้นอยู่กับพี่แตงฝีมือพี่แตงขนาดที่ลูกค้าติดฝีมือพี่แตงแม่นบ่พี่
แม่น
เอ้ยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับรายการศรีสวัสดิ์ชวนชิม ผมอยู่แถวย่านบางศรีเมือง อยู่ในซอยของวัดเฉลิมพระเกียรติอ่ามื้อนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้อง มากินตำบักฮุงที่ว่าแซ่บนัวก่อนที่ไปก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันเด้ออ่ะไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับพี่จอนเจ้าของร้านส้มตำนีออนกันสวัสดีครับพี่จอนครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวพี่จอนช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของร้านส้มตำนีออนหน่อยครับพี่
ร้านส้มตำนีออนนะครับของผมต้นตำรับบางศรีเมืองเลยจริงๆผมเป็นคนชอบทานส้มตำแล้วก็มีเพื่อนอยู่ขอนแก่นเปิดร้านส้มตำอยู่แล้วครับก็เลยนำปลาร้าของเพื่อนแล้วก็สูตรจากเพื่อนนะครับมาเปิดอยู่ที่นนทบุรีตอนนี้ครับระยะเวลาที่เปิดมาก็สองปีกว่าแล้วครับพี่ผลกระแสตอบรับก็ค่อนข้างโอเคเลยครับผม
แล้วอ่าเมนู signature ของที่ร้านที่แบบลูกค้าที่มาเนี่ยต้องสั่งเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่
หลักๆของที่ร้านโดดเด่นคือเรื่องน้ำปลาร้าเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษกว่าใครก็คือจะเป็นสูตรน้ำยำ
ครับ อ่า
คำว่าน้ำยำของร้านคือมันจะเป็นสูตรพิเศษที่ผสมกะปิครับขายดีจะเป็นหลวงพระบางแคบหมูแล้วก็แปลกที่สุดเลยคือตำสับปะรดหอยแครงครับ
ครับผม อ่า ครับครับคุณผู้ชมนะอันนี้เฮาอยู่กับพี่แตงนะครับเป็นคนรังสรรค์ความแสบความนัวให้เฮาอันเดี๋ยวพี่แตงครับอันนี้อ่าเสียดเมนูใหญ่ผมกินครับนี่
ตำสับปะรดหอยแครง
ตำสมุนไพรแข้ง
แม่น
ความแสบความนัวสิขึ้นอยู่กับพี่แตงอ่าฝีมือพี่แตงขนาดที่ลูกค้าติดร้านนีออนเป็นประจำอยู่นี่คือฝีมือพี่แตงแม่นบ่พี่
แม่น
เอ้ยมาครับพ่อแม่พี่น้องนี่เราโอ้โหนะมาแนะนำกันก่อนมีตำหลวงพระบางอันนี้คือตำกะหล่ำปีใส่ถั่วฝักยาวพี่น้องตำสับปะรดหอยแครงโอ้โหคือเป็นแต่แซ่บเป็นแต่นัวครับเด้แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานโอ้ยคนละกินฮอดบ้านเด้และยังมีเมนูย่างคือเสือฮ้องไห้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือก้อยขมพี่น้องเอ้ยนี่ครับร้านนี้ขอบอกครับมีปูหน้าหนึ่งพ่อเบิงเบิงนี่มาครับพี่น้องโอ้โหผมขอซิมตำหลวงพระบางก่อนนี่ดูครับโอ้โหดูเส้นนี้หลวงพระบางต้องกินกับกากหมูพี่น้องมันสิแซ่บเข้ากันถึกใจคนหลายพี่น้องบักฮุ่งนี่กรอบแห้งนะน้ำปลาร้าแบบมีความหวานมีความเปรี้ยวนั่นก็หอมกะปิที่สำคัญนัวบักคักแซ่บตำกะหล่ำถั่วฝักยาวพี่น้องมาครับนัวแห้ง เนี่ยเนี่ยความกรอบมันจะอยู่นี่พี่น้อง ความกรอบมันจะอยู่ตรงผักพี่น้องเอ้ยนี่ ใครยังไม่เคยกินเมนูนี้บอกลองมาร้านส้มตำนีออนนี่ต้องสั่งเบิ่งพี่น้องคัก มาต่อกันที่ตำสับปะรดหอยแครงนี่ขอตักให้ตากล้องเบิ่งก็เด้อ ดูผักหอยแครง โอ้ยสีสันเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องขอขอชิมสับปะรดก่อน ต้องยอมรับเลยว่าบ่เคยกินใส่ความสับปะรดมันมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆแม่นบ่พอมาถึงกับน้ำยำน้ำตำหุ่งเพิ่นนี่หั่นโอ้ยแห้งคักแต่กล้องใจเย็นเด้อหิวข้าวก็เอาก่อนเด้อมาต่อกันที่เมนูคิดฮอดบ้านนี่แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานโอ้โห มาอยู่กรุงเทพกรุงไทยเกือบสิบปีแล้วไม่ได้กิน นี่ครับพี่น้องเฮ้ย มาครับผมมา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  เด็กมีความหอมตัดกับเห็ดพี่น้องเอ้ยเข้ากันหลาย ผักหวานกับกรอบอ่านี่ใครบ่เคยกินผักหวานก็อยากให้ลองซิมเบิ่งนะครับเมนูนี้ กินเมนูนี้คือคิดฮอดบ้านคิดฮอดยายลัดตู่จอยเด้อเนาะ ดูครับ อ่ามาครับ มาครับ อิ่มแห้งมือนี่โอ้ยจะเป็นแซ่บจะเป็นนัวคักหลายใครที่อยากลิ้มรสความแซ่บนะครับต้องมาที่นี่เลยร้านส้มตำนีออนตรงข้ามวัดเฉลิมพระเกียรติมาแล้วไม่ผิดหวังและต้องขอบคุณน้องๆพนักงานศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจสาขาหน้าวัดเฉลิมพระเกียรติที่แนะนำร้านอร่อยแซ่บๆนัวๆร้านนี้มาให้นะครับและส่วนข้างหน้าเราจะไปชิมร้านอร่อยย่านไหนอีกยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้ศรีสวัสดิ์ชวนชิมทุก อี พี ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แซ่บนัวอร่อยเลิศส้มตำร้านนีออนเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย
ฝากร้านส้มตำนีออนสาขาบางศรีเมืองนะครับผมผมเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับผมฝากอุดหนุนร้านส้มตำผมด้วยนะครับศรีสวัสดิ์ชวนชิมนะครับเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อยครับ